วันนี้มีอยู่ตั้งก็แม่วะเนี่ย
แม่นค่ะ
อืม
แม่เขาก็เสียแล้ว พ่อเขาก็ตายค่ะ
อืม
อยู่แต่อ้าย พี่สาวเขาสองคนแล้วก็แม่ น้องค่ะ
อืม
น้องธิดาลาว
อยู่กับแม่
คุยถามข่าวถามข่าวกันกับหลวงตาครับ
ช่วยกันแม่
หลวงตามามีเมตตาในวันวัน
อืม
ใช่ไหมคะ
เกิด จ้า
ไม่ใช่หนูจะเป็นไข้ค่ะ
กินยาไว้ลูกกินยาไว้
เพราะมันไม่หนูจะเป็นหวัดหรอกหนูรู้สึกว่า หนู ตอนแรก หนูไปตั้งแต่วันนี้ลงเวทีมาไม่รู้ว่า
อืม
หนูอาจจะใช้เสียงเยอะเกินไปมันจะแสบแหมแหมคอ
ใช่แต่ตาก็เหมือนกันเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนโลก
วัดลงคอเหรอ
วัดลงคอ
เออ
อากาศมันหนาวแล้วก็มันมาร้อนลูกกินยาไว้
หนาวบ่เวที
บอค่ะ
บ่หนาว
บ่ค่อยสิหนาวก็ต้องพอดีค่ะเต้นม่วนๆค่ะ
อืมเป็นนมมา
อืม
น้องธิดาเป็นคนที่เก่งแกร่ง กล้าแสดงออก
อันไอเมลอนอันหลวงตาหลวงปู่เพิ่นสวดพระ เพิ่นสวดเมลอนมันเต้นใส่
อืมครับ
สิ
อ๋อมันมันไปนำอยู่ติ
นี่
โอ้มันมันเต้นที่พี่ติ
ค่ะมัน มันอยู่นี่นะ
โอ้ยังบ่ได้ยังบ่ได้พอมันเต้นใส่ติ
ค่ะ
อื
ตอนหลวงตาตอนหลวงตาหลวงปู่สวดนะคะ
ม น้ำพลอยพรมันก็เต้นใส่
เจ๊
อืม
ตอนเย็นจะไลฟ์สดเวลาเดิมใช่ไหมลูก
อืม
น่าจะใช่มั้งคะ เอ้ยตาใหม่จะได้แต่งตัวผิด
ไม่รู้ตาจะได้แต่งไหม
เอ้าทำไมอะคะ
เพราะว่าตาไม่ได้เตรียมตัวแล้ว
ไม่
ตา
บอยไม่ต้องคิดยากหนูกับพี่คิวเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เป็นในสุดบ่ต้องแต่งสุดในล่ะว่า
ชุดให้ตาใหม่นะ
อ้าวคือว่าสิปล่อยเพลงมื้อนี้คือบ่ปล่อย
ปล่อยแล้วเด้อค่ะ
ติ
ค่ะปล่อยแต่เก่าโมงก็ได้ค่ะ
เพลงเพลงอะไรลูกที่ปล่อย
เขาให้มาอยู่บ่
สงครามกับความรักเขาไม่มาไปหน้าไม่บาน
เขาไม่มาไม่น่ามา
อืม
มันจะมีเพลงอะไรอีกเนาะที่ตาฟังอยู่เมื่อคืนยังยังไม่ได้เอามาใช่ไหม
นี่สิปล่อยตัวนี้ติ
ฟังกับยายอยู่เมื่อคืน
แม่นค่ะอันไหนคะ
เพลงอะไรนะตาก็จำไม่ได้
อันน่ะจำแล้ว
กินยาไว้
อืม
รู้ทันหนูใช่ไหม
หึ
รู้สึกว่ากำลังจะตันดัง
เออกินยาไว้มันก็
ร้องยากบ่ล่ะ
เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วก็มันร้อนก็อากาศเปลี่ยน
เขาบ่มาร้องยากบ่เขามา เขามาร้องยากบ่เขาบ่มา
ก็ยากเติบอยู่เด้ค่ะ
อืม
ไม่มียากแต่ว่าพอถึงสงครามกับความรักค่ะเพราะว่ามันเป็นเกริ่นที่ยากมากค่ะ
อืม
แน่
ยากแล้ว
แน่ เดี๋ยวหนูจะไปกินยา
เป็นเกริ่นที่ยาก
มันเกินมันลูกคอไหลสั่น
ค่ะ
มันเป็นตัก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 
อย่างเช่น ลูกคออ้อออมันจะยากค่ะ ตอนแรกหนูทำไม่ได้มันจะมีเทคนิคของมันอยู่
อืม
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 เพราะว่า
มันก็คือส่วน เป็นรักคนร้ายเนาะ
เวลาฝรั่งกันอย่างด้วยค่ะ ว่าโอ้เสียงเริ่มแหบแล้วดิ อากาศมันเปลี่ยนแปลงหรือว่าหนูไม่สบาย
แมน แต่หนูจะไปตากแดด
อากาศมันก็เปลี่ยนแน่เนาะ อืม ความรักความน่าว่าความรักอะไร
แต่หนูก็ทำได้นะที่ตาฟังใคร ใครต่อหลายคนที่ร้อง ร้องเพลงเพลงเดียวกันนี่แหละแต่มันไม่เหมือนหนูหรอก
แต่ละคนเนาะ
ของหนูมีครบหมด
หนูกินยาได้แล้วนะ
กินด้วยยัง
กลืนได้แล้ว นั่งหนูไปเอายาก่อน
ยาพาราเลย
ค่ะ
กินยาไว้ก่อนกินยาแล้วก็พักผ่อน
หนูนอนไม่หลับหนูนอนยังไงก็ไม่หลับ
หนึ่ง ร่างกายเราพักผ่อนไม่เพียงพอสองอากาศมันเปลี่ยน
พักผ่อนไม่เพียงพอ
อากาศมันเริ่ม อากาศเริ่มร้อนเลย เริ่มจะร้อนในอากาศมัน
มันหอนแต่ตอนอัน สายๆได้ค่ะหลวงปู่
อืม
ไอคิว
มันมัน
ไอคิวไปตากแดดเหรอ
ค่ะ
เอานึกว่าไอคิวไปกับยาย
ไอคิว
เรียกน้องมาเรียกน้องมา
มานี่
เดี๋ยวจะเป็นไข้
มาลุกเอาคนนี้ปิ้งปองไปเฮ็ดชุดเด็ดตามมัน ปิ้งปองปิ้งปอง <laughs> จับเอามันหน่อย
ไอคิวไอคิวอย่าไปตากแดดนะลูกมันเป็นไข้
มันจะเป็นไข่พี่
เออใช่ลมมันยันยันยันร้อน
เพื่อนมันจะเป็น
คิวค่อยเป็นแล้วล่ะ
อากาศเปลี่ยนลูกอากาศเปลี่ยน
แล้วคิวตีเบ็ดแล้วก็ไปออกใหม่เออ
มาอะไรมาละนะ
คำปั่นกินจากคำปั่นจากมัดมัน
ลัดนะ
น้องธิดา ธิดาลาวกับน้องไอคิวกำลังไล่จับไก่
มันลุกมาได้มันจะเจ็บจับมันมาเล่นซื่อๆเลย
เมื่อกี้น้องธิดาลาวมา คุยกับหลวงตา ถามข่าวถามข่าวที่ กลับจากลาวมานะครับหลวงตาพี่ เมตตามา ในงานวันเกิด ของน้องธิดาลาวนะครับมา อวยพรให้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่น้องธิดา ธิดาลาวศรีวิไลนะครับวันนี้วันที่สิบหก น้องธิดาลาวก็ได้มาคุยกันกับหลวงตา เป็นที่เรียบร้อยถามข่าวถามข่าวนะครับ หลวงตามาจาก
เออ
วัด นะครับมาอวยพรให้หลาน
ห่วยจับบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ปลาบ่อนนะ กัดไม่หักเลย ดูแข
ในช่วงนี้ก็ รอเวลาที่จะ การ ปล่อยปลานะครับ ปล่อยสัตว์น้ำ ที่พ่อภูแม่พึ่งไป เอาปลาพันปลาที่ ประมงมา ทำการปล่อยปลาในงานวันเกิด วันเกิดของน้องธิดาลาว เดี๋ยวอีกสักพักก็ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วก็ช่วง ประมาณสักสามสี่โมงแลงก็จะทำ พิธีปล่อยปลาเพื่อ ให้เกิด เป็นสิริมงคลกับน้องธิดาลาวในงานวันเกิดวันนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ทำบุญไป แกงหัน ที่วัด แล้วก็มาถวาย เพลพระคุณเจ้า นะครับให้น้องเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นสิริมงคล ให้กับครอบครัวศรีวิไลและน้องธิดาลาวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเอาไว้ติดตาม ในช่วงต่อไปในช่วงบ่ายนะครับพิธี ปล่อยปลาเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีครับน้องธิดาลาว ให้น้องธิดาลาวนะครับ เมลอนก็กวน เมลอน เมลอนก็มากวนมาคุยด้วยนะครับ อายกก่อนลูก ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝาก <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ บ้านศรีวิไลด้วยนะครับ คณะบ้านศรีวิไลตัวนี้ได้มีการทำบุญนะครับก็ฝากคลิปไว้ เพียงแค่นี้ก่อนตอนเย็น ช่วงเสร็จจากพิธี สู่ขวัญน้องธิดาลาแล้วก็จะ ในช่วงเวลาตอนเย็นก็จะทำการไลฟ์สด เพื่อ ให้เกิดความสุขความบันเทิงแก่ พี่น้อง เอฟ ซี ญาติพี่น้องนะครับแฟนๆ ให้สนุกสนานและมีความสุขกันในวัน ทำบุญ ตักบาตร ทำบุญให้น้องธิดาลาววันนี้นะครับ ก็ฝากให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องธิดาลาวและทีมงานบ้านศรีวิไลทุกคนด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอกราบสวัสดีครับ